สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ หาเลาะ จังหวัดอุตรดิตถ์เด้อครับ เดี๋ยวนี้ ออกมาจากเลยพิษโลกมาแล้วครับ อีกประมาณหกสิบแปดกิโลครับถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ครับร้านส่งของครับร้านแรกครับ ส่งอยู่อุตรดิตถ์สามร้านครับ วันนี้สิกลับไปจังหวัดสุโขทัยอีกครับสองร้านครับไปอำเภอด่านลาดหอยครับ อำเภอด่านลาดหอยนี่ ไปทะลุจังหวัดตากหมดแล้วครับเส้นนั้นครับ เส้นนี้ก็ไป อำเภอเด่นชัยอีกหนึ่งร้อยสิบแปดโลครับ เส้นนี้ไปจังหวัดแพร่เด้อครับถนนเส้นนี้ครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งครับไปฮอดแพร่หมดแล้วครับ ฮอดแพร่ฮอดน่านครับ ชมบรรยากาศสองทางกันครับอากาศดีครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าครับอากาศเย็นครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์มาพาพะเลาะด้วยครับข้างขวานี่ไม่เป็นเขาด้วยครับ ทีมงานเก่าครับ ทีมงานเตากันยางครับ บ่าวภาสพาเลาะกับบ่าวกำมลชัยนาทเด้อครับผู้ค้ากันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะครับ ชมบรรยากาศด้วยกันครับ ร้านแรกนี่เป็นอำเภอพิชัยนะครับ พิชัยนี่เป็น มีอนุสาวรีย์เพิ่นเด้อครับอยู่ข้างขวานี่ครับ ท่านพิชัยดาบหักแหละครับ ประวัติศาสตร์นะครับนี่ข้างขวานี่แหละครับศาลเพิ่นครับ เบิ่งบรรยากาศด้วยกันครับสองข้างทางครับ ภารกิจเที่ยวนี้ก็ ประมาณพันเอ็ดครับพันเอ็ดกิโลครับ ร้านสุดท้ายปิดสองทุ่มครับต้องเรียนท่านสองทุ่มครับสันไดนอนเง่าครับ ร้านอยู่อำเภอดาราน้อยครับจังหวัดสุโขทัยพุ่นเลยครับ นี่ข้างขวานี่ เลี้ยวซ้ายนี่ไปอำเภอพรหมพิรามนะครับ ตรงไปอุตรดิตถ์อำเภอพิชัยครับ อำเภอพรหมพิรามครับเลี้ยวซ้ายนี่ครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งแล้วครับถนนเส้นนี่ อำเภอเด่นชัย อุตรดิตถ์หกสิบสี่กิโลครับจากนี้ไป หารอน้ำบาพาดเด้อครับ ภารกิจอุตรดิตถ์ พิษโลกสุโขทัยครับ วัดจังหวัดอีพิษณุโลก แถวอุตรดิตถ์สิเป็นปลูก อ้อยปลูกข้าวโพดเด้อครับอ้อยข้าวโพดมันครับ แล้วก็ทำนาพร้อมครับที่เห็นข้างทางนี่แหละครับ ก็ข้างทางนี่ครับ นี่ไหมครับบรรยากาศเขาครับข้างขวามือครับฝั่งขวานี่ครับทิวเขาครับ เปลี่ยนในคู่กะครับครับถึงได้ถ่ายคลิปครับผม เปลี่ยนเปลี่ยนคู่กะครับครับ เลยได้ลงคลิปครับได้ถ่ายคลิป เป็นปลามั่นปลาอ้อยครับ ครับ ทั้งผักข้างนี่ครับ ปลูกมันปลูกอ้อยครับ เออที่รับเลย เอ้ยติดโทรศัพท์ จังหวัดแพร่ร้อยห้าสิบเจ็ดครับเชียงรายสามร้อยหกสิบห้ากิโลครับเส้นนี้ครับ เชียงรายสามร้อยหกสิบห้าครับ แพร่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลครับ ชมบรรยากาศด้วยกันนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสพาเลาะได้เด้อครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับบ่าวภาสเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อทุกคนครับ คลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้นะครับชมบรรยากาศสองทางน้ำกับบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ครับสวัสดีครับ